ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นวิธีการใช้งานการบันทึกข้อมูลผู้มาติดต่อนะครับ แล้วก็ให้คะแนนการประเมินนะครับ ก็คอนเซ็ปต์ของตัวฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการบันทึกข้อมูลและค้นหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ให้คะแนนผู้ที่มาติดต่อ อย่างเช่น คนที่มาติดต่อในเรื่องของการรับเหมาอะไรในด้านงานไฟฟ้างานถมดินอะไรเงี้ยครับ เราสามารถแยกเป็นกลุ่มได้นะครับ งานไฟฟ้างานถมดิน งานประปาอะไรเงี้ยฮะ เราสามารถที่จะแยกแยกชื่อแยกกลุ่มของผู้มาติดต่อ แล้วก็ให้คะแนนเขาในการทำงานนะครับ ว่าสิ่งที่เราดำเนินการว่าจ้างเขานั้นนะฮะ เขาดำเนินการมีคะแนนเท่าไหร่ยังไง เราจะให้คะแนนเขายังไง แล้วก็อนาคตข้างหน้าเวลามาค้นหาข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อมีผู้ติดต่อหลายคนนะครับ อาจจะเป็นไฟฟ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ย แล้วก็เทียบกันว่าผู้ติดต่อรายแรก รายสอง รายสามเนี่ยเทียบกันว่าคนไหนมีคะแนนมาก แล้วก็ควรถ้าจะติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่ง หรือสั่งงานนะครับ เหมือนการว่าจ้างนะครับ เราดูก่อนว่าเจ้าไหนควรที่จะว่าจ้างต่ออะไรประมาณนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ เรามาเริ่มในเรื่องของการบันทึกเพิ่มผู้ที่มาติดต่อก่อนนะครับ ก็ตัวแรกเนี่ยผมบันทึกไว้แล้วหนึ่งบรรทัดนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มนะครับ เรากดปุ่มบวกตรงนี้นะฮะ นะตรงนี้เลยนะฮะ ทีนี้ให้เราพิมพ์นะครับ พิมพ์ชื่อกลุ่มนะครับ แล้วก็ผู้มาติดต่อ เดี๋ยวผม ผมก็อาจจะเป็นสมมตินะฮะ ฝ่ายประปาแล้วกันนะครับ อ่า ประปา แล้วก็ชื่อก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ที่อยู่ก็ใส่เข้าไปครับ ที่อยู่นะครับ แล้วก็เบอร์โทร รายละเอียดเนี่ยก็ก็ใส่เข้าไปครับ ใส่รายการอะไรก็ได้เหมือนกับเราต้องการที่จะพิมพ์เพิ่มข้อมูลอะไรเพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้ามันยาวนะครับ ถ้ามันเยอะเงี้ย มันก็จะตัดลงมานะครับ เราเราก็ไอตัวเอาเมาส์มาชี้นะฮะเอาเมาส์มาชี้ตรงตรงบรรทัดเนี่ยมันขยายลงมานี่ได้นะฮะ ทีนี้เราก็มาปุ่มนี้นะฮะ เพื่อที่จะบันทึกรายการนี้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราถ้าเรามากดเพิ่มตรงนี้ มันก็จะเพิ่มรายการใหม่เข้ามานะครับ แต่เราเราบันทึกไอ้ตรงนี้ก่อน บันทึกรายการที่เราบันทึกไปตะกี้นี้ก่อนนะครับเนี่ยตัวอื่นจะกดไม่ได้นะ เดี๋ยวเราก็กดได้ข้อแรกนะครับ บันทึกไว้ก่อน นะครับ ถ้าเราจะบันทึกคนต่อไปเราก็มาค่อยเพิ่มตรงนี้ทีหนึ่ง นะครับไอตัวสีดำๆเนี่ยก็กดไม่คือมันจะแก้ไม่ได้นะครับคือเป็นตัวที่ ขึ้นออโต้ให้เราอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้เรา มาดูในเรื่องของการ ให้คะแนนนะครับหรือวัดผลประเมินค่าความพึงพอใจอะไรประมาณนี้นะว่า ผู้รับเหมาคนนี้รายนี้นะครับ ผู้ที่มาติดต่อนั่นแหละคือใครก็ได้ที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ เราจะให้คะแนนเขายังไงนะครับ หลังจากเราบันทึกแล้วนะดูดิมันจะมีกลุ่มตัวนี้นะเราเลือกได้นะครับสมมติว่าถ้าเยอะเงี้ยเราก็เลือกกลุ่มก่อน ว่าอยู่ตรงกลุ่มไหนนะฮะ โอเคเรามาดูที่ การบันทึก ให้คะแนนนะครับเรามากดเราจะให้คะแนนของใครอย่างเงี้ยผม ผมจะเอา ศูนย์แปดเจ็ดเนี่ยพอเวลาผมค้นหาตัวนี้มาปุ๊บ อ่าเราเจอคนนี้แล้วเราจะให้คะแนนคนนี้เราก็กดปุ่มนี้ใช่ไหมฮะ อ่าที่ผมเคลียร์ก่อน ทีนี้ผมจะให้คะแนนคนที่สองเนี่ยนะฮะอ่าผู้มาติดต่อคนที่สองเนี่ย เรามากดปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับเราก็เลือกใช้ในเรื่องของการ ประเมินผู้มาติดต่อเนี่ยตรงนี้นะฮะ ประเมินผู้ติดต่อ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าภาพรวมของของผู้มาติดต่อของคนนี้ของชื่อคนนี้นะฮะของคนนี้นะอ่าชื่อนี้นะ ว่าภาพรวมเนี่ย <coughs> ของเขาเนี่ย มีการ ทำงานเป็นยังไง นะครับ อ่าผมขอเปิดคนที่ผมเคยบันทึก อืมสมมุติว่าคนนี้นะ มันก็จะมีแบบสอบถามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ย ทำการ เช็คดูว่าคนนี้เขาทำงานยังไงนะครับผู้รับเหมาคนนี้นะครับ หรือว่าผู้ที่มาติดต่อตรงเนี้ยเขาทำงานยังไงข้อหนึ่งเป็นยังไงนะครับเราให้คะแนนเขา นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นภาพรวม นะครับ ทีนี้ค่าเฉลี่ยเราจะเอาค่าเฉลี่ยเนี่ยเนี้ยมาคิด ประเมินเขาว่า มีคุณภาพมากแค่ไหน นะครับ โดยมีเกณฑ์ให้เราดูตรงเป็นแถบสีข้างบนตรงนี้นะฮะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เรามา มาบันทึกคนนี้นะคนที่สองเนี่ยฮะ บันทึกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดปุ่มประเมิน การประเมินเนี่ยก็คือเราจะสร้างบิลใหม่นะครับหรือว่าเราจะแก้บิลเดิม ที่เราเคยเปิดบิลไปแล้วนะฮะ อันนี้ยังไม่เคยเปิดบิลนะฮะ ผมจะสร้างบิลใหม่ ครับ ทีนี้ แบบสอบถามที่เรามีอยู่มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ามีอยู่ห้าข้อ ถ้าเราจะเพิ่มเราก็เพิ่มข้างบนเนี่ยนะฮะก็พิมพ์เพิ่มนะครับแล้วก็กดเพิ่มเข้าไป นะครับ มันก็จะเพิ่มตรงนี้เรา นะฮะ ผมเพิ่มตรงนี้นะฮะ อ่าตรงนี้นะฮะ เพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าสมมติว่า พอเพิ่มมาแล้วเราไม่เอานะฮะก็กดตรงนี้ลบออก อ่าก็จะลบรายการตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้ก็ลบไปก็ได้ครับผมเพิ่มไป อ่ามันจะเรียงตามตัวอักษรนะ ทีนี้ สมมติว่า คนนี้นะครับ ผู้ที่มาติดต่อคนนี้นะครับ เราจะประเมินเขานะครับว่าเราสั่งงานเขาแล้ว แล้วทีนี้เขาส่งงานเรียบร้อย เราก็เช็คว่างานเขานะทำงานเรียบร้อยหรือยัง โดยมีแบบสอบถามที่เราตั้งขึ้นมาเองตามชื่อนะครับ อาจจะมากกว่า ห้า ข้อนี้นะฮะ ทีนี้เราก็ให้คะแนนเขานะครับ ก็สมมติว่าผมจะให้คะแนนตามนี้ นะครับ คือในบรรทัดในแบบสอบถามหัวข้อเดียวกันเนี่ย มันจะให้คะแนน สองช่องไม่ได้นะครับ ให้ทีละช่องนะครับ อ่า ก็ให้นี่ไป อ่า ตามนี้นะฮะ ก็กดบันทึกไป นะฮะ มันก็จะมีคะแนนตามนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเราเปิดอีกบิลนึงนะครับ อาจจะเป็นอีกคนละวันที่กันนะครับ นะครับ เราก็ให้คะแนนเขาเหมือนเดิมครับ อ่า ค่าคะแนนนี้ นี้ อ่า นี้ นี้ นี้นะครับ แล้วก็กดบันทึก ค่าเขาจะเปลี่ยนไปนะครับ ค่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไป นะครับ ยอดคะแนนก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้นะฮะ คะแนนเพิ่มขึ้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยต่อ แบบสอบถามนะครับ แล้วก็ผลรวมก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า มันจะเอาผลรวมตัวนี้มาคิดเป็นตัวรวมว่า เขาทำงานภาพรวมแล้ว มัน มันโอเคไหม หรืออยู่ในระดับไหนนะครับ เราผมปิดตัวนี้ไป ใช่ไหม ตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลือง คืออยู่ในระดับกลางๆ อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า สมมติว่าถ้าเกิดว่า เขาเราสั่งงานเขาแล้วเขาทำงานดีขึ้นมาอีกนะครับ เราก็มาประเมินเขา มาให้คะแนนเขาเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดเพิ่มไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ให้คะแนนเขาดีมากอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็ มากที่สุดก็ใส่เข้าไปนะครับ กดบันทึก ครับ ทีนี้การประเมินภาพรวมของเขาน่ะ มันก็จะเปลี่ยนไป ค่าตัวนี้จะเปลี่ยนไป นะครับ ส่วนที่เป็นบรรทัดตัวนี้ก็จะเป็นการประเมินตามหัวข้อที่เรา ตั้งขึ้นมาว่าในเรื่องนี้เขาโอเคไหม ในเรื่องนี้โอเคไหมนะครับ เรื่องหนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นยังไง เรื่องเรื่องเรื่องที่หนึ่งเนี่ย มีค่าประเมินเป็นเท่าไหร่ คือน้อยอย่างเงี้ย ตัวที่สองปานกลาง สามปานกลาง สี่ดีดีนะครับ อ่า แล้วก็ห้าเนี่ยก็คืออ่ามากที่สุดครับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวแล้วผมปิดตัวนี้ไปนะครับ ถ้าผมปิดตัวนี้ไป ตัวนี้มันจะเป็นปานกลางอยู่ ตัวนี้อ่าแต่ค่าประเมินมันยังขยับขึ้นมา แต่ว่า นะหลักเกณฑ์ที่เราคิดเนี่ย ถ้าอยู่ระหว่าง สองจุดห้า ถึง ห้าจุดหนึ่ง พอดี สองจุดห้าหนึ่ง ถึง สามจุดห้าศูนย์ เนี่ย อยู่ในกลางๆ เห็นไหม ตัวนี้ยังอยู่ที่ สามจุดสาม อยู่นะครับ มันยังไม่เกิน อ่า สามจุดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นสมมติว่าผมจะเพิ่ม อ่า ให้คะแนนเพิ่มไปอีกนะครับ โดยการเปิดบิลใหม่นะครับ ให้เข้าไปอีก อ่า ครับ ก็จะเริ่มเริ่มดีมากแล้วนะครับ เริ่มดีมากแล้ว เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปนะครับ เห็นไหมก็จะเริ่มอ่าคือมากนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มากที่สุดนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่า ผู้จะผู้ติดต่อคนนี้ ควรที่จะติดต่อ สั่งงานคนไหนนะครับ ควรจะสั่งงานเจ้าไหนเข้ามารับงานของเรา นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ